สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับ Civic FE นะครับเป็นตัว RS นะครับตัวนี้เป็นตัว eHEV นะครับตัวท็อปไฮบริดเลยนะครับวันนี้ครับเขามีปัญหาอาการท้ายปัดท้ายไม่นิ่งนะครับเขาเลยมาติดต่อเราแล้วก็ถามว่าตัวไหนดีตัวนี้เราเลยแนะนำเป็น Profender FITZ ตัวท็อปที่สุดของ Profender ปรับได้ 16 ระดับนะครับตัวนี้แต่ตัวนี้จะมี trick ในการติดตั้งนิดนึงคือเราจะต้อง balance ในเรื่องของน้ำหนักแบตเตอรี่ให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นการปรับตั้งและการ setting ด้านหลังจะพิเศษกว่า Civic FE ตัวปกติตัวที่เป็นสันดาปตัวนี้เป็นไฮบริดเพราะฉะนั้นการ setting ข้างหลังนิดเดียว มี trick อยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยว่า พอเราเปลี่ยนแล้วลูกค้ารู้สึกยังไงอาการที่ลูกค้าแจ้งหายไหมเดี๋ยวไปลองเลยครับ
อันนี้หนืดประมาณเท่าไหร่
อันนี้อยู่กลางเลยครับอยู่ step กลางเลเวลกลางๆครับ
8
7-8 ครับประมาณนั้นเลย
เพราะว่ามันปรับหนืดอะไรมันปรับไม่ยาก
ไม่ยากครับหมุนได้เลยให้ลองดูถนนก่อนว่า เก็บถนนประมาณนี้ โอเคไหม อันนี้ลูกระนาดเบาๆก็จะประมาณนี้เก็บถนนประมาณนี้ มันจะมีความรู้สึกว่าเป็นก้อน มากขึ้นครับ
อ่าใช่
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเลนเร็วๆให้ดูทีนึง
อ่า ตอนโยกก็ผมรู้สึกว่าหนึบขึ้น
ครับ หนึบขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs>
โอ้ คือถ้าเกิดแบบว่าหักหลบอะไรอย่างนี้ก็คือมัน
ครับ หักเลยก็ได้ครับเข้าเลยก็ได้ครับ
อืม ผมว่าคม
คมไหมครับแล้วกระโดดมันไม่ได้เด้งนะครับมันปึ๊บ
อ่าใช่ครับ
หนึบ
ผมว่าเก็บถนนแล้วก็ รู้สึกใช่อย่างที่พี่บอกมันเป็นก้อนแล้วเหมือนแบบว่ามันไม่ ยวบเยอะ
ครับ
คือแบบโดดเสร็จปุ๊บแล้วเหมือนแบบ
ปึ๊บเหมือนมาจับลงไป
ใช่
แต่อย่างที่คุณพ่อแจ้งครับสติสำคัญที่สุดครับแล้วก็บนถนนซิ่งไปไม่มีถ้วยรางวัลครับ
ใช่
<laughs> ไม่มีถ้วยรางวัลครับผมบอกเลยดีไหมฮะความรู้สึก ครับ
ดีดี
firm
เพิ่มขึ้นใช่
โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
โอ โอเค